สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็เรียกว่าวันนี้นะครับซึ่งผมทำคลิปนะก็คือก่อนการเข้านะสาบานตนของทรัมป์นะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าคลิปที่ออกไปนะครับก็น่าจะนะถึงเวลาที่ทรัมป์สาบานตนไปแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนรัสเซียจะพยายามนะเกณฑ์หรือว่าทำกำไรพื้นที่นะในเขตของยูเครนนะครับนะเพื่อใช้ในการต่อรองเจรจาหรือไม่นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นกันนะครับ ชัยชนะโดเนสทั้งหมดของปูตินนะครับเวลาใดก็ได้ขณะนี้หรือไม่ระเบิดใหญ่สุดสำหรับเคียฟสหรัฐนะครับเลือนลางขณะทรัมป์ถูกวางให้หวนคืน ยูเครนจะสูญเสียทั้งหมดของโดเนสเวลาใดก็ได้หรือไม่ชัยชนะใหญ่ของรัสเซียนะครับจับยึดครองบรรดาพื้นที่สำคัญก่อนกระบวนการพูดคุยสันติภาพเริ่มต้นขึ้น สนับสนุนครั้งใหญ่สำหรับปูตินขณะวันที่นะการสาบานตนของทรัมป์เนี่ยใกล้เข้ามา กองทัพรัสเซียนะครับเสริมความเข้มแข็งตำแหน่งของพวกเขาต่อยูเครนในภูมิภาคโดเนสตะวันออก กระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับในวันที่ 14 มกราคมได้กล่าวว่าทหารนั้นได้จับยึดครองหมู่บ้านของยูเครนเพิ่ม 2 แห่ง รัสเซียนะครับได้กล่าวอ้างว่าได้ปลดปล่อยหมู่บ้านต่างๆนั้นนะครับ เนสคุชนีนะครับแล้วก็เทอร์นีหมู่บ้านต่างๆนั้นได้ถูกจับยึดครองในบรรดา 2 พื้นที่ที่แยกจากกันของแนวหน้าในโดเนสในวันที่ 13 มกราคมนะครับรัสเซียได้กล่าวอ้างว่าได้ปลดปล่อยชุมชน เพชชาโนเยในโดเนสกองทัพของมอสโกนะครับยังได้กล่าวอ้างว่าได้ทำลายความเสียหายสูญเสียอย่างหนักนะครับต่อยูเครนในช่วงระหว่างปฏิบัติการนั้นรัสเซียได้กล่าวว่าทหารยูเครนหลายนายได้ถูกสังหารได้รับบาดเจ็บนะตลอดวันนั้นที่ผ่านมาในขณะที่รัสเซียนะครับยังได้น็อกนะทหารของเคียฟออกจากโรงงานนะวัสดุทนไฟใน ชาซิปยา มอสโกนะครับได้กล่าวว่าปฏิบัติการต่างๆได้มีประสิทธิผลนะครับทำการผลักดันทหารยูเครนถอยกลับสู่หนึ่งพื้นที่พักอาศัยกองทัพของรัสเซียนะครับกำลังจับตาดูการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์นะครับของ ชาซิปยาที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์การโจมตีที่เข้มข้นรุนแรงของรัสเซียนะครับมาล่วงหน้าก่อนการสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์นะครับในวันที่ 20 มกราคม การคาดเดาต่างๆนะได้ หมุนรอบนะเหนือยุทธศาสตร์ของประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเข้ามาที่จะยุติสงครามยูเครนทรัมป์ได้สัญญานะครับที่จะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยหนึ่งข้อตกลงสันติภาพที่ประสบผลสำเร็จแม้ว่ารายละเอียดต่างๆยังคงคลุมเครือทรัมป์ได้ประกาศแผนการต่างๆที่จะพบประชุมวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ อย่างเร็วมากนะภายหลังในการสาบานตนนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศที่นี้นะครับ ก็คือมันเกิดขึ้นก่อนนะที่ทรัมป์จะสาบานตน แต่ว่าทรัมป์เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเปรยออกมานะครับว่าเขาก็อยากจะพบกับปูตินเหมือนกันแต่ทำไม่ได้ เพราะว่าถ้ายังไม่สาบานตนอาจจะไม่เหมาะสมนะแต่ก็ หลังจากสาบานตนเราก็คิดว่านะครับนะตอนนี้เตรียมคนไว้ละก็อยากจะพบกับปูตินเร็วที่สุดอะนะส่วนทางรัสเซียปูตินเนี่ยนะครับก็เร่งนะเกณฑ์ก็คือทำกำไรพื้นที่นะคืบหน้าไปเรื่อยๆนะยึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีกนะครับอีก 2 หมู่บ้านนะครับในแถบโดเนสคำถามคือว่าตอนนี้โดเนสกำลังจะถูกนะรัสเซียครอบครองทั้งหมดเลยเปล่าโดยสมบูรณ์เนี่ยนะก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ปูตินเขาก็มุ่งหมายนะปฏิบัติการพิเศษทางการทหารที่จะยึดครองดินแดนโซนนี้อยู่แล้วแถวนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เขาเลยยึดให้เต็มที่นะครับ ก็คิดว่าไม่มีคืนนะทางสหรัฐก็ดูเหมือนว่านะครับนะทีมบริหารของทรัมป์เนี่ยชุดนี้ก็ดูเหมือนว่านะก็บอกยูเครนว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้คืนนะครับ ติดตามกันหน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ